Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับวันนี้เราพบกับรายการกูคนเดียวนิวส์กับผมนายประยกจันทร์อังคารวันนี้เราจะมาขอเริ่มกับข่าวแรกนะครับเป็นข่าวสั้นนะครับนายเอกรัฐเก็บตังค์ได้สิบบาทขอบคุณครับ ข่าวต่อไปนะครับผมจะเป็นข่าวเกี่ยวกับตามหาคนครับเด็กชายพรพิพัฒน์หนีออกจากบ้านผู้ปกครองตามหากลับบ้านด่วนนะครับขอบคุณครับต่อไปเราขอพักชมโฆษณากันสักครู่ครับ
Audio Jungle.
ท้องอืดท้องเฟ้อลำไส้อุดตันขับถ่ายลำบาก คุณไม่ต้องกังวลอีกต่อไปแล้ว ตอนนี้เราได้ค้นพบบะหมี่สายพันธุ์ใหม่ที่มีวัตถุดิบทำมาจากสัตว์เลี้ยงในบ้าน สรรพคุณดีเลิศรับรองว่าผู้ที่มีปัญหาด้านการขับถ่าย ไม่ต้องกังวลไม่ต้องทนกินมะขามมะม่วงหรือส้มตำอีกต่อไป เพียงท่านแวะมารับประทานบะหมี่เกี๊ยวที่ร้านอุดรบะหมี่เกี๊ยวณตอนนี้เวลานี้ได้เลย กับรถช็อกวิวเข้าซอยสี่สิบแปด
Audio Jungle.
สวัสดีครับเรามาพบกับรายการของเรากูคนเดียวนิวในช่วงที่สองแล้วนะครับผมเราจะมาเข้าประเด็นหลักเลยนะครับวันนี้เรามีประเด็นหลักสำคัญสำคัญเลยนะครับเกี่ยวกับภาวะโลกร้อนครับผมวันนี้ผมได้เชิญแขกรับเชิญคนสำคัญนะครับผมเป็นดรศาสตราจารย์สนาวเป้ากระแทกนะครับผมเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับภาวะโลกร้อนโดยตรงครับผมเชิญครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดรสนาวครับ
ครับ
คุณมีความคิดเห็นเกี่ยวไงกับภาวะโลกร้อนบ้างครับ
เพราะว่าโลกร้อนเป็นเรื่องที่อันตรายมากนะครับสำหรับมนุษย์ทุกคนบนโลกนี้
แล้วดรพอจะมีแนวทางแก้ไขปัญหาในด้านนี้บ้างยังไงบ้างครับ
การแก้ไขปัญหาไม่ยากเลยครับ แค่ทุกคนรู้จักในการทิ้งขยะให้ถูกที่ อ่ายกตัวอย่างนะครับ การทิ้งขยะ ถ้าเป็นขยะเปียกเราจะทิ้งในถังขยะสีเขียว ส่วนถ้าจะเป็นขยะทั่วไปเราจะทิ้งในขยะถังขยะสีเหลือง ถ้าเป็นพวกอ่ายาฆ่าแมลงหรือว่าเป็นพวกวัตถุไวไฟสารที่มี สารกัมมันตรังสีอันตรายนะครับ เราจะทิ้งในถังขยะสีแดง ส่วนถังขยะสีน้ำเงิน คือเราสามารถนำไปรีไซเคิลกลับมาใช้ใหม่ได้ครับ
ตอนนี้นะครับรู้สึกว่ามีรายงานมาว่าทางผู้สื่อข่าวของเราได้ลงภาคสนามครับผมเดี๋ยวเราจะตัดภาพไปที่ภาคสนามนะครับเป็นการถ่ายทอดสดที่ผ่านมาตอนนี้เลยนะครับ
ยัง ยัง
เอาแล้วเขาถ่ายกันแล้วเนี่ย
สวัสดีค่ะดิฉันอรพันธ์พรหมจันทร์สั่นสะเทือนนะคะตอนนี้ดิฉันอยู่ที่หมู่บ้านชุมชนอุดมป่าเกี้ยงนะคะและตอนนี้ดิฉันได้รับรายงานมาว่ามีปัญหาขยะล้นชุมชนนะคะและตอนนี้ดิฉันอยู่กับศาสตราจารย์ดรจิรายุบินทะลุบ้านนะคะผู้ที่ทุ่มซึ่งทุ่มเทให้กับการวิจัยเรื่องเกี่ยวกับขยะนะคะมากว่าสามสิบปีนะคะตอนนี้ไปพบกับเขาเลยค่ะ สวัสดีค่ะท่านดร
ยังไง
ท่านมีความคิดเห็นอย่างไรคะเกี่ยวกับเรื่องปัญหาขยะหมู่นี้คะ
เนี่ยเหรอ ปัญหา ไม่แยกขยะกันเห็นไหมเนี่ยที่ทิ้งเห็นหรือเปล่าสิ่งที่ทำอ่ะ มันมากมายขนาดไหน สักวันกรรมจะตามสนอง ดูสิ่งที่พวกแกทำดู เดี๋ยวเดี๋ยวพวกแกได้รับผลกรรมแน่
ตอนนี้แย่แล้วค่ะตอนนี้ท่านด็อกเตอร์ได้สร้างปีศาจขึ้นมานะคะมันคือปีศาจ ตอนนี้ดิฉันไม่มี ไม่มีอารมณ์ค่ะตอนนี้ดิฉันลาไปก่อนนะคะอรพันธ์ตัว
เต๋ยเต๋ยเมื่อกี้สัญญาขัดข้องเข้าเฟรมด่วนเร็ว เทค
สวัสดีครับเราขอคั่นรายการด้วย ช่วงคุย
ไอ้โตยตื่นได้แล้วเขากลับบ้านกันหมดแล้ว
ฮัลโหลฟูอยู่ไหนอะ ฮะอยู่ปทุม
ฮะ ปทุม ที่มีปลาสองตัวอยู่ในเข่งอะนะ
น้ำมันปลาทู
ปลาทู
ฮัลโหลฟูอยู่ไหนอะ ฮะอยู่ปทุม
ปทุมที่มันอยู่ในเข่งอะนะ
น้ำมันปลาทู
แฮ่
แล้วแล้วปทุมนี่ที่เขาเอามารวมๆกันแล้วประชุมกันใช่ไหม
นั่นมันปลาทู เอายังเอายัง
เอาแล้วเขาถ่ายแล้วเนี่ย
สวัสดีค่ะดิฉันอรพันธ์พรหมจันทร์สันสะเทือนนะคะตอนนี้ดิฉันอยู่ที่ชุมชนอุดมสมบูรณ์ป่าเกี้ยงนะคะเราได้รับรายงานมาว่ามีปัญหาล้นขยะนะคะเฮ้ยไม่ใช่ สวัสดีค่ะดิฉันอรพันธ์พรหมจันทร์สันสะเทือนนะคะตอนนี้ดิฉันอยู่ที่ชุมชนแห่งหนึ่งนะคะที่มีขยะล้นเยอะมากนะคะแบบตอนนี้นะเฮ้ยเดี๋ยวกูลืมเลย ตอนนี้แย่แล้วค่ะตอนนี้ท่านด็อกเตอร์ได้สร้างปีศาจขึ้นมานะคะมันคือปีศาจ ตอนนี้ดิฉันไม่มี ไม่มีอารมณ์ค่ะตอนนี้ดิฉันลาไปก่อนนะคะอรพันธ์ว้ายอย่าเพิ่งมาอีเดียว
จัดไปบางบอนใส่ลั่น จัดไปบางบอนใส่ลั่น